สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ TopGame Thailand นะครับวันนี้เรายังอยู่ในเกม Sword of Convallaria นะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเทคนิคการผ่านดันเจียน Weaponry Trail 3 นะครับหรือว่าดันทางขวานะครับโดยชั้นที่เราจะไปในวันนี้เนี่ยก็คือชั้น 8 นะครับและความพิเศษสำหรับคลิปนี้ก็คือเช่นเคยเราจะไปกันด้วยตัวละครฟรีนะครับเพราะฉะนั้นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยที่ไม่มีดวงทุกคนเนี่ยสามารถเล่นตามแล้วก็ผ่านได้แน่นอนนะฮะก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยเดี๋ยวกลับมาพบกันหลัง intro ครับ
Don't involve money, then I don't accept.
โอเคครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามารู้จัก mechanic ของบอสตัวนี้กันก่อนนะครับสำหรับบอส WP3 เนี่ยมันจะเป็นบอสสายโจมตีเวทนะครับซึ่งความน่ารำคาญของบอสตัวนี้นะครับก็คือมันจะมีลูกน้องเสกออกมาตลอดเวลา แต่ว่าเราสามารถใช้ความน่ารำคาญของมันเนี่ยให้เกิดประโยชน์กับเราได้นะครับเดี๋ยวใช้ยังไงเดี๋ยวค่อยๆเล่าให้ฟังกันละกันไปดูสกิลบอสกันก่อนนะครับสำหรับสกิล trait นะครับ The Magician Creation นะครับเมื่อจบ turn นะครับถ้าในสนามเนี่ยมีลูกน้องน้อยกว่า 6 ตัวนะครับมันจะทำการเสกลูกน้องออกมาเพิ่มนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นความสามารถที่ติดตัวมากับลูกน้องของบอสนะครับเมื่อลูกน้องของบอสตายนะครับบอสจะได้รับสถานะ Sacrifice Ritual นะครับแล้วก็ได้รับความเสียหายเล็กน้อย แต่ว่าไอความสามารถ Sacrifice Ritual เนี่ยมันค่อนข้างน่ารำคาญนิดนึง เพราะว่ามันสามารถ buff Magic Attack ให้บอสได้ 4%แต่ว่านะครับให้สังเกตดีๆด้านล่างนี้เขาบอกว่าสามารถ dispel ได้หรือว่าคือสามารถล้างได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีเทคนิคที่ใช้จัดการกับการล้าง buff อันนี้แนะนำให้ฟังด้วยนะต่อมาสกิล Basic Attack ของบอสนะครับ Ash to Ash นะครับเป็นสกิลโจมตีเวทแบบเป้าเดี่ยวนะครับนอกจากนั้นเนี่ยจะยังทำการปิด Passive Skill 2 turn นะครับต่อมาเป็นสกิล Reaction นะครับ Doom Transfer นะครับสกิลนี้เนี่ยมันจะเป็นการ buff ความสามารถให้กับบอสนะครับตามจำนวนลูกน้องของบอสนั่นเองก็คือไอตัวสีฟ้าสีเหลืองเนี่ยนะยิ่งมีลูกน้องมากเท่าไหร่นะครับบอสยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้นโดยแต่ละตัวเนี่ยมันจะ buff damage decrease ให้บอส 15% นะครับสูงสุดถึง 45% พูดง่ายๆก็คือยิ่งใน field เนี่ยมีลูกน้องบอสมากเท่าไหร่ เรายิ่งสร้างความเสียหายให้บอสได้น้อยลงเท่านั้นนะครับก็ต้องพยายามเคลียร์ลูกน้องให้ตายทุก turn นั่นเองนะครับต่อมาสกิล Omen of Doom นะครับสกิลนี้เนี่ยเป็นความเสียหายเวทนะครับที่จะเล็งเป้าไปยังตัวละครที่มี M Defense สูงสุด และนอกจากนั้นเนี่ยยังเสกลูกน้องเพิ่มออกมา 2 ตัวด้วยนะครับแน่นอนตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบเล็งเป้าที่ตัวละคร M Defense สูงสุดใช่ไหมครับเราก็จะต้องเตรียมตัวที่จะมารับ damage Omen of Doom ซึ่งก็คือแท้งของเราในวันนี้นั่นเองเดี๋ยวเป็นใครเดี๋ยวไปอธิบายในตอนตัวละครนะครับสกิลต่อมาเป็นสกิล support นะครับบอสเนี่ยมันจะเสกเกราะออกมานะครับยิ่ง Magic Attack ของบอสมันเยอะเท่าไหร่เกราะก็จะยิ่งเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับแต่เราก็สามารถแก้ทางได้ด้วยการลด Magic Attack ของบอสให้น้อยที่สุดก่อนที่มันเสกนั่นเองนะครับและเมื่อมันเสกเกราะออกมานะครับมันจะทำการชาร์จอยู่1 turn และพอมันชาร์จเสร็จแล้วนะครับมันจะสร้างความเสียหาย AOE วงกว้างเลยนะครับ 60% ของ Magic Attack และถ้าใน turn นั้นนะคุณไม่สามารถตีเกราะบอสให้แตกได้นะครับเกราะของบอสที่เหลืออยู่เนี่ยจะเอามาคำนวณเป็น damage เพิ่มเติมด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นบอสเสกเกราะเมื่อไหร่ก็ต้องรีบเคลียร์ให้แตกหรือถ้าไม่แตกก็ต้องให้มันเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ต่อมา skill สุดท้ายนะครับ Apocalypse Extra นะครับเป็น Magic Damage นะครับ 120% Damage ให้กับศัตรูในระยะ 3 ช่องรอบตัวเป้าหมายนะครับและยิ่งมีลูกน้องมากเท่าไหร่นะครับ skill นี้จะยิ่งแรงขึ้นตัวละ 20% สามารถ stack สูงสุดได้ 3 ครั้งนะครับก็คือสูงสุดได้ 60% นั่นเองพออ่าน mechanic ของบอสเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะสรุปนะครับว่าแนวทางการเล่นที่เราต้องพยายามโฟกัสนะครับข้อแรกเลยก็คือพยายามเคลียร์ลูกน้องให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าลูกน้องเนี่ยจะ buff ทั้ง Damage Decrease แล้วก็ Magic Attack ให้บอสได้นะครับข้อ 2 ถ้าเห็นเกราะเมื่อไหร่นะครับพยายามตีเกราะบอสให้แตกหรือถ้าไม่แตกก็จะต้องเหลือเกราะน้อยที่สุดเพื่อที่จะลด damage ที่ตัวละครฝั่งเราจะได้รับนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องน่ารำคาญอยู่นิดนึงก็คือลูกน้องของบอสเนี่ยมันจะเสกแบบทั่ว map เลยนะครับแต่ว่าไม่ได้เสกแบบสุ่มนะถ้าคุณเล่นบ่อยๆคุณจะรู้ว่ารูปแบบการเสกลูกน้องเนี่ยมันจะเป็น pattern ของมันนะครับซึ่งหมายความว่าคุณสามารถเอาตัวละครที่จะสังหารลูกน้องเนี่ยไปยืนรอในตำแหน่งที่บอสมันจะออกลูกน้องได้นะครับและตอนนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะพอเห็นภาพ mechanic ของบอสกันแล้วนะครับอันนี้ย้ำอีกทีว่าเป็น dungeon ชั้น 8 นะครับบอสเลเวล 55 ด้วยตัวละครฟรีทั้งหมดนะครับมีราวิยานะครับอันนี้ทุกคนได้รับการแจกมาจากกิจกรรมอยู่แล้วเอาลอกาดนะครับอันนี้เป็นตัวเทพสีเงินเลยนะครับผมเก่งมากๆนะครับต่อมาก็จะเป็นตัวเอก1ตัวของเราในวันนี้นะครับก็คือ Angel นะครับรับหน้าที่เป็นทั้ง healer และก็เป็น tanker ด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็น damage dealer ที่คอยเคลียร์ลูกน้องตัวที่1นะครับก็คือ Crimson Falcon นะครับด้วยความที่มันสามารถเดินระยะได้ไกลมากๆแล้วก็มี damage ที่รุนแรงนอกจากนั้นในเวลาเราสังหารลูกน้องบอส1ตัวถ้าเรารู้ตำแหน่งว่าตำแหน่งต่อไปลูกน้องบอสมันจะเกิดตอนไหนเราสามารถเอา Crimson Falcon เนี่ยยืนไปรอในระยะที่เราสามารถโจมตีได้ครั้งต่อไปได้เลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น Recruit Assassin นะครับอันนี้เป็นตัวละครกี้ๆหนึ่งตัวที่ผมเลือกมานะครับบางคนอาจจะไม่อยากใช้ Recruit Assassin แต่ว่าใช้ Ballista ก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะเล่นตัวนี้ให้ดูเป็นแนวทางนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนเป็น Ballista เนี่ยคือแนวทางการเล่นก็จะคล้ายๆกันแหละต่อมาเดี๋ยวผมจะเปิด auto ไวๆให้ดูก่อนเนาะแล้วค่อยไปดูบิวตัวละครตอนท้ายคลิปนะครับไป
いいよ。おっと、ありがとさん。ぼーっとしてんじゃないよ。了解。ぼーっとしてんじゃないよ。
かかってきな。くらえ。おっと、ありがとさん。任せときな。うせろ。おっと、ありがとさん。任せときな。うせろ。おっと、ありがとさん。ぼーっとしてんじゃないよ。おっと、ありがとさん。ぼーっとしてんじゃないよ。かかってきな。くらえ。おっと、ありがとさん。ぼーっとしてんじゃないよ。いいよ。おっと、ありがとさん。任せときな。肩慣らしは十分だ。了解。おっと、ありがとさん。ぼーっとしてんじゃないよ。任せときな。かかってきな。くらえ。おっと、ありがとさん。ぼーっとしてんじゃないよ。了解。
โอเคครับ ก็จบกันไปในส่วนของ gameplay นะครับ ต่อมาจะพามาดู build ตัวละครที่ใช้ในตาเมื่อสักครู่นะครับ เริ่มกันที่ damage หลักก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นราวิยานะครับ อันนี้เป็นตัวฟรีจากกิจกรรมเนาะ ทุกคนก็น่าจะมีแน่นอนนะครับ อาวุธที่ผมใช้ก็จะเป็น Fierce Axe นะครับ ก็เป็นอาวุธที่ดีมากๆสำหรับราวิยานะครับ เขาบอกว่าเมื่อเปอร์เซ็นต์ HP ของเป้าหมายน้อยกว่าตัวละครนะครับ มันจะสร้างความเสียหายได้เพิ่มเติม 10%นะครับ ก็คือในด่านเนี่ยเรามักจะ maintain เลือดของตัวละครให้มันเต็มอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เลือดบอสมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเอฟเฟกต์นี้เนี่ยทำงานแทบจะตลอดเวลาอยู่แล้ว นอกจากนั้นตัวละครยังได้ recover HP 20%หลังจากที่จัดการศัตรูด้วยนะครับ ต่อมาชิ้นที่2นะครับเป็น Coexist Armor นะครับ Damage Decrease 8%เมื่อ Healthy นะครับ อันนี้ก็เลือดเราก็เต็มเกือบตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ว่าใครที่มีเกราะที่ดีกว่านี้ก็สามารถใส่ได้นะ ต่อมานะครับเป็นทาโร่นะจะบอกว่า dungeon นี้เนี่ย Devil เนี่ยคือพระเอกเลย เพราะว่าลูกน้องบอสเนี่ยเยอะมากใช่ไหมครับ เราสามารถเก็บ stack Devil ได้แบบมหาศาลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดที่จะเอา Devil มาใส่ให้ตัวละคร damage dealer ของคุณด้วย ก็เน้น option ตามตัวละครเนาะ อันนี้เป็น Physical Attack นะครับ option ก็ใช้เป็นเนี่ย Physical Attack 77 Physical Attack 4%นะครับ M Defense 10%อันนี้ก็พอดีเลยนะครับ ตีแรง 2 ช่องแล้วก็กันเวท 1 ช่องนะครับ ต่อมากันที่สกิลนะครับ อันนี้ก็สกิลโจมตีธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ สกิล Reaction ก็เป็น Screw Off นะครับ สกิลนี้เนี่ยเมื่อถูกโจมตีนะครับ มันจะทำการโจมตีกลับนะครับ 70% Physical Damage แล้วก็ถ้ามีสถานะ Tipsy เนี่ยหรือว่าสถานะยกแก้วเนี่ยมันจะถีบศัตรูออกไป 2 ช่องด้วยนะครับ ต่อมาเป็นสกิล damage หลักเลยนะครับ Gale Breach นะครับสกิลนี้เนี่ยทุกคนต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะ เพราะว่า mechanic ของสกิลเนี่ยถ้าคุณไม่เข้าใจเนี่ยมันจะตีเบาลงแบบเยอะเลยนะครับสกิล Gale Breach เนี่ยนะครับมันจะเป็นสกิล instant นะคือคุณสามารถ dash เข้าหาเป้าหมายในระยะ 3 ช่องได้ และเมื่อคุณพุ่งเข้าไปแล้วนะครับสกิล Gale Breach เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น Tropical Cyclone นะครับซึ่งสกิลนี้แหละเป็นสกิลที่สำคัญมากที่คุณต้องทำความเข้าใจ มันจะสร้างความเสียหายแบบ Single Target นะครับสร้างความเสียหาย 140% damage แล้วก็เพิ่ม damage 10%ทุกๆ debuff บนตัวบอสนะครับอันนี้สำคัญเลยนะ สามารถเพิ่ม damage ได้สูงสุดถึง 50%ก็คือที่ตัวบอสเนี่ยต้องมี debuff แปะอยู่ 5 อันนั่นเองนะครับยิ่งคุณแปะ debuff มากเท่าไหร่ก็ยิ่งแรงแหละว่าง่ายๆ นอกจากนั้นนะครับมันยังมีความสามารถในการปิด reaction skill ด้วยแต่ผมเข้าใจว่าสำหรับบอสเนี่ยสกิลนี้ก็คงไม่ทำงานนะครับต่อมาสกิลยกแก้วนะครับเป็นสกิล heal ที่ค่อนข้างดีนะก็คือเป็นสกิลแบบ instant นะครับสามารถ heal ตัวละครได้ตอนเลือดน้อย หรือที่ผมใช้หลักๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยออร่า Tipsy มันไม่ทำงานนะครับ เราก็ต้องทำการยกแก้วเองเพื่อให้มันติด Tipsy เพราะว่าไอ้ buff Tipsy เนี่ยมันจะเพิ่ม cri ให้ถึง 30%แล้วก็ลด damage ที่ได้รับอีก 10%นะครับ บางครั้งเนี่ยเราต้องการที่จะตีเกราะบอสให้แตกไวๆ ก็คือต้องการให้มันติด cri ให้ตีแรงที่สุดใช่ไหมครับ ถ้าไม่มี Tipsy อยู่กับตัวเนี่ยคือแนะนำให้ยกแก้วได้เลยนะครับ ต่อมาสกิลสุดท้าย Co Attack นะครับ อันนี้เป็น passive นะครับสำหรับพรรคพวกในระยะ 2 ช่องรอบตัวละครนะครับ damage ตัวละครเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 5% สามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 15%นะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะ ขอแค่หาตัวละครอะไรไปยืนใกล้ๆมัน 2 ตัวเท่านั้นเองนะครับ ก็จะสามารถ boost attack ได้แล้วนะครับ ในกรณีของ dungeon นี้เนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะมี Outlaw Guard ยืนอยู่ข้างๆอยู่แล้วตัวหนึ่งเนาะ หรือถ้าใครจะ advance มากขึ้นนะครับ สามารถขยับ Angel ขึ้นไปเพื่อที่จะไปยืนให้โจมตีแรงขึ้นก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับ บางครั้งคุณขยับไปด้านหน้ามากจนเกินไปนะครับ บางที Assassin เราอยู่ไกล แล้วก็ Angel เราเนี่ยเดินไป heal ไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็บางทีอาจจะเกิดปัญหาได้ ต่อมาเป็น Outlaw Guard นะครับ คือผมแทบจะไม่เชื่อสายตาว่าตัวนี้มันคือตัวละคร common นี่มันแทบจะเป็นตัวละครระดับ Legendary อยู่ในร่างของตัวละคร common อยู่แล้วทำไมผมถึงค่อนข้างอวยตัวละครนี้นะครับเดี๋ยวไปดูความสามารถกัน อันดับแรกนะครับคือตัวละครมันจะมีโอกาสที่จะบล็อกการโจมตีนะครับจากด้านหน้าหรือด้านข้าง 100%นะครับ นอกจากนั้นนะครับตัวละครก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 15%นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วในด่านนี้เนี่ยเราใช้ Outlaw Guard เนี่ยยืนหันหน้าใส่บอสตลอดเวลา คือแทบจะไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะ ถ้าคุณดูใน gameplay นะครับ ก็คือไม่ได้ขยับไปไหนเลยแหละนะครับ โอกาสที่จะได้รับความเสียหายจากด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเนี่ยมันค่อนข้างน้อย เพราะส่วนใหญ่แล้ว skill ที่มันจะโดน Outlaw Guard เนี่ยมันจะเป็น skill AOE เนาะ แล้วบางที damage มันจะเริ่มจากด้านหลังนะครับ มันจะไม่ค่อยเข้าด้านข้างกับด้านหน้าเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้น passive นี้อาจจะไม่ค่อยเห็นผล มาต่อกันที่อุปกรณ์สวมใส่นะครับ อันนี้ผมใส่เป็น Hollow Axe นะครับ เพิ่ม Defense ให้ 5%นะครับ แล้วก็ได้โบนัส Physical Attack นะครับ 5%ของ Physical Defense แล้วก็ M Defense นะครับ พูดง่ายๆก็คือมันจะเอา P Defense กับ M Defense ของตัวละครเนี่ย 5%ไปเพิ่มเป็น Attack นั่นเองนะครับ ก็ประมาณว่ายิ่งถึกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งตีแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ ต่อมาชิ้นที่ 2 เป็น Coexist Armor นะครับ อันนี้ก็เป็นลด damage ที่ได้รับ 10%เมื่อ Healthy นะครับ ก็ส่วนใหญ่เลือดมันแทบจะเต็มตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เอามาใช้ลดความเสียหายจาก skill หมู่ แล้วก็ชิ้นสุดท้าย อันนี้เป็นชิ้นสำคัญนะครับ Outlaw Guard เนี่ยทั้งเกมเนี่ยคือไม่ได้ขยับไปไหนเลย แล้วก็ตัวบอสเนี่ยอย่างที่อธิบาย mechanic ให้ฟังก็คือ ถ้าลูกน้องมันตายเมื่อไหร่ มันจะทำการ buff magic attack ให้บอสใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ทาโร่ระฆังเข้ามานะครับ ที่ว่าเมื่อจบ turn เนี่ยมันจะ dispel นะครับหรือว่าล้าง buff ของบอสนะครับให้โดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือเป็น key item นะห้ามพลาดนะครับ ต้องใส่นะ ต่อมามาดูที่ skill กันบ้างนะครับ Basic Attack นี่ก็ธรรมดานะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็เป็นreaction นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น Rage นะครับ เมื่อถูกโจมตีโดย Active Attack นะครับ damage ที่ได้รับจะลดลง 8%จากนั้นนะครับตัวละครจะได้รับ buff damage ขั้น 2 นะครับ เพิ่ม damage ได้ถึง 20%ทีเดียว ก็คือโดนบอสโจมตีเมื่อไหร่ปุ๊บตีกลับแรงขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็นอีกหนึ่ง skill หากินของ Outlaw Guard นะครับ Burning Bridge นะครับ เป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวระยะประชิดนะครับ สร้างความเสียหาย 150% damage แต่ว่าก่อนที่จะโจมตีเนี่ย ตัวละครมันจะเข้าสถานะ Offensive Stance 2 turn ไอ Offensive Stance เนี่ยก็คือจะ boost Physical Attack ให้ถึง 40%ของ P Defense นะครับ ก็คือยิ่งถึกมากเท่าไหร่ ยิ่งตีแรงขึ้นมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียนิดนึงก็คือว่าตัวละครจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 8%นะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยโดนตีเท่าไหร่เนาะ โดนแต่ skill หมู่ของบอสนะครับ ต่อมาเป็น Passive นะครับ Rapture Armor นะครับ ก่อนที่จะโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ ซึ่ง skill โจมตี 2 อันที่เลือกมาเนี่ยเป็นเป้าเดี่ยวอยู่แล้วเนาะ มันจะมีโอกาส 50%นะครับที่จะป้าย ลด P Defense ขั้น 2 ให้กับบอส 2 turn นะครับ skill นี้ค่อนข้าง RNG นิดนึงนะ เพราะว่ามันมีโอกาส 50%นะครับ ไม่ได้ติดทุกรอบ แต่ว่าถ้ารอบไหนติดเนี่ยคือราวิยากับอัลลอกาเนี่ยฟาดบอสไส้แตกแน่นอนนะครับ ต่อมา skill สุดท้ายเป็น passive เช่นกันนะครับ Intimidate นะครับ เมื่อจบ turn นะครับ มันจะป้าย debuff ลด Attack ขั้น 2 และนี่คือ skill ขั้นมหาเทพของ Outlaw Guard เลยนะครับ ลด Attack ขั้น 2 เนี่ยสามารถลดได้ทั้ง Physical Attack และ Magic Attack นะครับถึง 20%นะครับในระยะศัตรู 4 ช่องเลยทีเดียว แต่ว่าในตัว skill มันเองเนี่ยมันจะใช้งานค่อนข้างยากนิดนึงเพราะเราไม่สามารถเลือกเป้าได้ใช่ไหมแต่ในกรณีนี้เนี่ยคือเราเอาไปลงที่บอสใช่ไหมครับ เป้าหมายของ skill นี้เนี่ยมันจะป้าย debuff ลงไปที่ตัวละครที่มี P Attack เยอะที่สุด แล้วถ้าเรามาเล่นในด่านบอสเนี่ยแน่นอนว่ายังไงบอสโดนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า P Attack เยอะมาก ก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ทำให้ตัวละคร Outlaw Guard เนี่ยเก่งโคตรๆนะครับ ดู damage หลักกันไปแล้วนะครับ ต่อไปจะดู damage รองนะ แต่ว่าไม่ใช่ damage รองที่จะทำกับบอสนะครับ เป็น damage รองที่จะใช้เคลียร์ลูกน้องบอสนั่นเองสำหรับตัวละครแรกนะครับก็เป็น Crimson Falcon นะแน่นอนเราเลือกตัวละครนี้มาในเรื่องของ damage dealer แล้วก็ระยะการเดินที่ไกลมาก นอกจากไกลแล้วเนี่ยยังสามารถเดินต่อได้หลังจากสังหารศัตรูด้วยนะครับก็เหมาะมากเลยนะสำหรับ dungeon นี้ ในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่นะครับอันนี้ผมใส่เป็นมีด Void Stab นะครับทุกครั้งที่ใช้ skill นะครับเราจะได้ stack ที่ชื่อว่า Void 1 stack มันจะเพิ่ม cri 6%นะครับ แล้วก็ cri damage ให้ 5%สามารถสูงสุดได้ 6 stack นะครับ ก็คือเพิ่มโอกาส critical แล้วก็เพิ่ม cri rate ให้เราสามารถโจมตีได้แรงขึ้นนั่นเอง ต่อมาชิ้นที่ 2 นะครับ Disaster Bottle นะครับ หลายคนอาจจะคิดว่า เอ้ย ไอ้นี้ไอ้แบงค์มันเริ่มใส่ของแปลกๆไว้สาเหตุที่ผมใส่ปาขวดอันนี้มานะครับ ก็เพื่อที่จะป้าย debuff ให้กับบอสนะครับ ก็คือความสามารถของมันก็คือสุ่ม debuff level 2นะครับให้กับศัตรูนะครับเป็นระยะเวลา 2 turn แล้วก็อันนี้คือผมยังอัพไม่เต็มเนาะถ้าอัพเต็มเนี่ยมันจะสามารถปาได้ 3 ครั้งนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะใช้ปาก่อนที่บอสมันจะกางเกราะนะครับเพื่อให้ราวิยาเนี่ยสามารถ deal damage ได้สูงสุดเพราะว่าราวิยาเนี่ยยิ่ง debuff บอสเยอะเท่าไหร่ยิ่งตีแรงขึ้นใช่ไหมครับก็คือเราอยากจะเคลียร์เกราะบอสให้ได้ไวๆนั่นเองนะครับก็ก่อนบอสกางโล่เราก็ปาขวดใส่ได้เลยนะครับและต่อมานะครับไอเทมทีเด็ดสำหรับ damage dealer เลยนะครับขาดไม่ได้เลยนะด่านนี้ก็คือ Devil ถ้าใครที่ตัวละครเลเวลน้อยนะครับผมจะบอกว่าใน turn แรกๆเนี่ยมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่คุณไม่สามารถฆ่าลูกน้องได้ใน one hit kill อ้อลืมบอกสำคัญสุดๆเลยนะครับที่คุณจะต้องปั้นตัวละครที่ใช้เคลียร์ลูกน้องบอสเนี่ยให้สามารถปิดลูกน้องได้ในฮิตเดียว ไม่ว่าจะโจมตีธรรมดาหรือว่าใช้ skill ก็ตามนะครับ แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยถ้าใครยังเลเวลน้อยอยู่นะ turn แรกๆเนี่ย damage เราจะยังน้อยอยู่ แต่ยิ่งเราฆ่าลูกน้องมากขึ้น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 ไปเท่าไหร่นะครับ มันก็จะเก็บ stack Devil สูงสุด จนสุดท้ายเนี่ยฆ่าตัวละครลูกน้องไป 10 ตัวนะครับ เก็บ stack Devil ได้ 10 stack นะ Attack กับ Defense เพิ่มขึ้นถึง 30%นะครับ และแน่นอนว่า Attack กับ Defense เนี่ยมันเพิ่มทั้ง Physical และ Magic นะครับ คุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าในช่วงที่แบบ turn ผ่านไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย คุณจะฆ่าลูกน้องได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่า Attack เพิ่มขึ้นเยอะนั่นเอง ก็สำหรับตัวนี้นะ ใครที่ damage ไม่ถึงนะครับ พยายามหา option ที่มันได้เป็น P Attack กันละกันนะครับเนี่ยผมได้ P Attack 80 กันเวท 8%กันเวท 10%นะครับ อันนี้กันเวทสูงมาก ต่อมามาดูที่ skill นะครับ อันนี้ skill โจมตีธรรมดานะครับ ก็ไม่มีอะไร Reaction นะครับ Vital Guard นะครับ เมื่อถูกโจมตีนะครับ ก็จะลดความเสียหายที่ได้รับ 8%นะครับ แล้วก็เมื่อตัวละครเข้าสู่สถานะ Dying หรือว่า HP น้อยกว่า 30%นะครับมันจะได้รับสถานะ dodge อัตโนมัติเลยนะ 1 ครั้งนะครับก็เหมือนป้องกันตัวละครตายได้รอบหนึ่งนะครับนี่ค่อนข้างดีนะไม่ต้องกดใช้เลย ต่อมาสกิลโจมตีหลักนะครับ Flurry of Stab นะครับอันนี้ก็สกิลโจมตี 3 ฮิตนะครับ 45%แล้วก็เมื่อใช้งานเนี่ยโอกาส critical เพิ่มขึ้น 20%ด้วยสกิลนี้ cri บ่อยนะครับยิ่งใส่คู่กันกับมีด Void Stab แล้วเนี่ย buff cri เยอะๆเนี่ยโอ้ติด cri บ่อยมากสกิลต่อมาเป็น Passive นะครับเป็น Inspiration of Comrade นะครับเมื่อเริ่ม turn นะครับถ้ามีพรรคพวก 2 คนในระยะ 2 ช่องรอบตัวนะครับมันจะ buff damage ให้ 20%และเมื่อถูกโจมตีนะครับถ้ามีเพื่อน 2 ตัวในระยะ 2 ช่องรอบตัวเช่นกัน damage ที่จะได้รับก็จะลดลง 20%ด้วยนะอันนี้ก็คือเหมือนกับยิ่งอยู่ใกล้เพื่อนก็ยิ่งดี แต่ว่าในด่านนี้เนี่ยความเป็นจริงแล้วเราไม่สามารถอยู่ใกล้เพื่อนได้ตลอดเวลาเพราะว่าคริมสันเนี่ยจะต้องเดินออกไปตีลูกน้องบอสซึ่งบางทีมันเกิดไกลนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็พยายามอยู่ใกล้เพื่อนไว้ก็แล้วกันต่อมาสกิลสุดท้ายนะครับเป็น ambush นะครับอันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยต้องการ one hit kill ลูกน้องให้ได้ใช่ไหมเราก็จะต้องใส่ ambush มานะครับเมื่อโจมตีตัวละครที่ unharm นะครับ unharm ก็คือตัวละครที่เลือดเต็มเนาะมันจะเพิ่มความเสียหาย 20%นะครับทำให้เราปิดลูกน้องได้ง่ายขึ้นมาก แต่ว่าจะต้องโจมตีจากข้างหลังเท่านั้นนะครับต่อมานะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จะช่วยเคลียร์ลูกน้องนะครับผมเลือกเป็น Recruit Assassin มาจริง ๆ แล้วผมไม่จำเป็นจะต้องกดดันตัวเองขนาดนี้ก็ได้ ผมอาจจะใช้บาริสต้าหรือว่าถ้าใครมีโคก็ดีเลยนะครับ ใช้โคแทนตัวนี้ได้เลย ยืนคู่กับฟอลคอนเนี่ยโอเคลียร์ลูกน้องสบายสุดๆนะครับแต่ว่ากรณีที่เพื่อนๆแบบไม่มีโค ไม่มีบาริสต้านะครับผมเล่นตัวนี้ให้ดูเพื่อที่จะบอกว่าต่อให้คุณเป็นสายฟรีสายเติมน้อย แต่คุณก็สามารถผ่าน dungeon นี้ได้นะครับ Recruit Assassin นะครับความสามารถติดตัวของมันก็คือมี climb นะครับผมเนี่ยคือจะไม่ได้รับ debuff ในเรื่องของการกระโดดขึ้นที่สูงที่ต่ำนอกจากนั้นเนี่ยยังเพิ่ม cri ถึง 25%เมื่อโจมตีจากด้านข้างหรือด้านหลังนะครับอันนี้ก็โอ้โห cri แตกบ่อยเหมือนกันนะครับแล้วก็มาดูที่อุปกรณ์สวมใส่นะครับอันนี้ผมเลือกใส่เป็น Newborn Blade ไอตัวนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นตัว common นะครับ damage มันค่อนข้างน้อย ผมก็เลยเลือกอาวุธที่ดีที่สุดที่ผมมีในตอนนี้นะครับเลเวล50 up ไปแล้วเป็น Physical Attack สูงๆ นิดนึงนะครับแล้วก็ HP เนี่ยเพิ่มขึ้น 5%แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังจะเอา 4%ของ HP เนี่ยมาเพิ่มเป็น Attack ให้ด้วยนะครับผมก็เพื่อที่จะให้มันสามารถปิดลูกน้องบอสได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของช่องที่ 2 อันนี้ผมเลือกใส่มาไปอย่างนั้นเองเพราะว่ามันเป็นของสีรุ้งนะครับจริงๆมันมี option ให้เลือกใส่มากมายนะไม่ว่าคุณจะใส่เป็น Disaster Bottle นะขวดม่วงนะครับเหมือนกับตัว Falcon ก็ได้ หรือว่าคุณจะใส่เป็น Evergreen Pendant ตอนที่ heal เนี่ยจะได้รับ buff ก็ได้ หรือว่าคุณอยากจะเพิ่มความถึกด้วยการใส่ Coexist Armor ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลยนะว่าใครมีอะไร ต่อมาชิ้นที่ 3 นะครับอันนี้เป็น Devil นะครับแน่นอนว่า Damage Dealer ของเราทุกตัวในด่านนี้นะต้องใส่ Devil อยู่แล้วนะครับแรกๆอย่างที่บอกว่าแรกๆเนี่ยไอตัวนี้มันอาจจะตีลูกน้องทีเดียวยังไม่ตายนะครับแต่ว่าพอ turn ผ่านไปเรื่อยๆค่าลูกน้องมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็เก่งขึ้นไปเองนะครับตีแรงขึ้นไปเอง defense เยอะขึ้นไปเองเรื่อยๆนะฮะในส่วนของ option เนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้ตีลูกน้องไม่ตายอะไรเงี้ยก็พยายามเลือกที่มันเป็น P attack กันแล้วกัน อันนี้ผมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ M defense M attack หลุดมาจากไหนก็ไม่รู้ได้ P attack 75 นะอันนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับมาดูในส่วนของสกิลกันบ้างนะครับผมสกิลโจมตีธรรมดาเนาะไม่มีอะไร reaction ก็ใช้เป็น counter attack นะครับต่อมาสกิลโจมตีที่1นะครับเป็นสกิล hook shot นะจะบอกว่า ก็ไม่ได้ใช้นะในด่านนี้นะครับไม่ได้ hook ใครเลยนะ ก็เน้นการฆ่าลูกน้องอย่างเดียวนะครับก็อันนี้ก็อัพมาใส่ไปอย่างนั้นเองไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ Fancy Footwork นะถ้าใครได้ดูใน gameplay เมื่อสักครู่นี้นะครับจะเห็นว่าผมมีการใช้ Fancy Footwork 1 ครั้ง เพื่อหลบการโจมตีธรรมดาของบอสนะครับใช่ครับ Fancy Footwork เนี่ยหลบการโจมตีของบอสได้โคตรเจ๋งนะไอ้ skill หลบที่มันหลบได้ 2 ทีเนี่ยคือตัวละครไหนมีนะครับอย่างเช่น Recruited Assassin หรือว่า DY Grace เนี่ยคือปกติเนี่ยหลบครั้งเดียวก็เจ๋งแล้วนะแต่หลบ 2 ครั้งนี่คือแบบสุดนะครับ Fancy Footwork นี่พลาดไม่ได้ แล้วก็ skill สุดท้ายแน่นอน Ambush นะครับเพื่อที่จะให้เราตีลูกน้องของบอสตอนที่มันเลือดเต็มเนี่ยได้แรงขึ้น 20%นั่นเองเมื่อโจมตีจากด้านหลังเท่านั้นนะครับต่อมาตัวสุดท้ายนะครับรับหน้าที่เป็นทั้ง Supporter Healer แล้วก็เป็นทั้งแท้งที่คอยรับ skill Omen หรือว่า skill ที่มันล็อกเป้าตัวละคร M Defense สูงสุดของบอสด้วยนะครับก็คือน้อง Angel นั่นเองขาประจำนะครับ อันนี้เนี่ยอุปกรณ์สวมใส่ก็เรียกว่าเป็น Angel มาตรฐานไม่ได้มีอะไรพิสดารมากมายนะครับ อันนี้ก็มี Reorganize Cube นะครับ อันนี้ผมใส่อันนี้ให้ Angel อยู่แล้ว เพราะว่ามันได้ Healing Effect 3%แล้วก็ทุกครั้งที่ Heal ใส่พรรคพวก ซึ่งเราใช้ skill Heal บ่อยๆ ใช่ไหมครับ มันก็จะ Dispel 1 debuff ด้วย แต่ว่าด่านนี้ไม่มี debuff นะ ก็ไม่ค่อยซีเรียสนะครับ ต่อมาใส่เป็น Rejection Mask นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าใครมีหน้ากากอันนี้5ดาวเนี่ยคือดีมากนะ เพราะว่า cooldown มันจะเหลือแค่2 turn อันนี้ผมมีแค่ 4 ดาวนะครับ cooldown มาเลยเป็น 3 turn อยู่ มันจะลด Magical Damage ที่ได้รับถึง 30%ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ skill Omen เนี่ยที่ว่ามันล็อกเป้าจาก M Defense สูงสุดใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราต้องปั้นให้ M Defense มันสูงที่สุดในทีม เพื่อที่จะเอามาเป็นตัวรับ damage ความเสียหายนะครับ แล้วก็ใส่ลด Magic Damage ที่ได้รับเนี่ยจะทำให้ยืนได้ง่ายขึ้น ต่อมาทาโร่นะครับชิ้นสุดท้ายอันนี้ผมมีให้เลือก2 choice นะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงมี2 choice choice แรกเนี่ยคือ damage คุณจัดมากปิดบอสไวมากนะครับแล้วก็ไม่อยากให้ Angel มันตายง่ายเนี่ยคุณเลือกใส่ Hermit ก็ได้ลด damage ที่ได้รับอีก 10%นะครับบอสยิง skill ใส่แล้วก็จะถึกขึ้น แต่ถ้าทีมคุณยังไม่แข็ง แล้วคุณใช้เวลาปิดบอสนานมาก อาจจะแบบ 12 turn 13 turn 14 turn ผมจะบอกว่ายิ่งท้ายเกมมากเท่าไหร่ ทักษะของ Taro Devil ที่เราใส่ให้กับ Assassin 2 ตัวเนี่ย บางทีมัน buff มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจน stack เต็ม แล้วก็ในกรณีของผมเองเนี่ย มันมากซะจน M Defense มันแซง Angel นะครับ ก็ถ้าใครมีปัญหาเดียวกันกับผมคือไอ้ skill ล็อกหัว M Defense เนี่ยมันดันไปล็อกตัวที่เป็น Assassin ของเรานะครับ ก็แนะนำว่าให้สับตัวละครเนี้ยใส่ Devil ด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่ายิ่งลูกน้องบอสตายมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ Attack แล้วก็ Defense ของตัวละครมันก็จะยิ่งเพิ่ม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 มากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผลสรุปของมันก็คือว่าเวลาทักษะ Devil ของ Assassin 2 ตัวมันทำงานเนี่ย มันจะได้ไม่ขึ้นไปจนแซง เพราะว่า Angel มันก็ได้ Devil ขึ้นไปพร้อมกันด้วยเช่นกันเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะหน้างานแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ของสวมใส่สตรง stat อะไรไม่เหมือนกัน ก็แนะนำไว้เป็นแนวทางกันละกัน ต่อมาที่ skill นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น skill Angel มาตรฐานก็ได้นะครับ ก็ สกิลโจมตีธรรมดาไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ reaction อันนี้ก็ reaction มาตรฐาน Angel อยู่แล้ว protection of light นะครับเมื่อถูกโจมตีแบบ single target นะครับ damage ที่ได้รับลดลง 30%และแน่นอนเราต้องรับ Omen คนเดียวทั้งเกมนะครับผมอันนี้คือดีอยู่แล้วนะครับต่อมาก็จะเป็น Flagellant นะครับอันนี้ก็คือเมื่อถูกโจมตีนะครับจะได้รับ stack Penance นะครับที่มันจะลด damage ที่ได้รับ 8%นอกจากนั้นจะ recover 1 cost ให้ด้วย หมายความว่าเราสามารถ heal ได้ตลอดเวลา cost ไม่มีวันหมดเนาะนะครับต่อมานะครับเป็นสกิล heal หมู่อันนี้สกิลหากินอยู่แล้วนะครับก็ใช้ประจำอยู่แล้ว แล้วก็สุดท้ายนะครับอันนี้ผมเลือกเป็น heal เดี่ยวมา เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยตัวละคร Angel เองหรือว่าตัวละคร Assassin เนี่ยอาจจะโดน damage จนเลือดลดเยอะมากๆนะครับการใช้ heal หมู่เนี่ยบางทีมัน heal น้อยเนาะมัน heal ไม่แรง แต่ว่าถ้าแบบมีคนเลือดลดแค่ตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราใช้ heal เดียวเนี่ยมัน heal ได้แรงกว่าฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการลง Weaponry Trail 3 หรือว่าดันอาวุธ 3 ฝั่งขวานะครับ ชั้น 8 เลเวล 55 นะ ด้วยตัวละครฟรีที่ทุกคนมีติดบ้านแน่นอนนะครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่เช่นเคยนะ ใครที่มีข้อสงสัยนะครับว่าเอ้ยเล่นตามแล้วมันติดตรงนั้นติดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์ปรึกษากันได้ หรือว่าใครอยากจะให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร อยากจะให้รีวิว dungeon อื่นๆ อยากจะให้รีวิวหอ อยากจะให้แนะนำการลงหอคอย หรือว่าอยากจะดูบิวตัวละครตัวไหนที่ผมมีที่ผมใช้ประจำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้กันแล้วกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ใครที่ถูกใจคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้ากับ TopGame Thailand คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ